ตุ๊ดตุ๊ดสวัสดีจ้า สวัสดี ตอนเที่ยงของวันใหม่ทุกคน ตอนนี้ก็คือเรากำลังนั่งอยู่บนรถเลยจ้า
เที่ยงแล้วบ่ เอาเที่ยงอ่ะตี
เที่ยงแล้วสิบสองสิบเอ็ดโมงแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสาวขมูลเมืองลาว
สวัสดีผู้ได้ดับเอสเวนเจอร์
ไปเสนอที่เฮาสิ
อืม
ตะล่อนไปทางไหนนอวันนี้
อืมเส้นทางนี้ก็คุ้นๆอยู่นะนะ <laughs> ไปคำตะกาทุกคนเส้นทางนี้ ซึ่งทางวันนี้จะไปคำตะกาจ้า
ก็ไปเพื่อนเคยเล่าครับ
อ๋อ
เมื่อวานเคยเล่ามาเยี่ยมมายามนะครับมื้อนี้ก็เฮากับไปว่าสิไปหา
เนาะ
ลอยป่ากินอยู่สะ
อืม
เบิ่งดูว่าสะอยู่ อัน หน้าเพิ่นน่ะมันสิมีป่าบ่นะอยู่โคกหนองหน้าเพิ่นน่ะ
เนาะ เราไปซิดเบ็ดเมืองนู้นนี่นะ
เออ เพิ่นว่า โหงป่าขนาดเลย
อ๋อ
<laughs> ปลาตัวใหญ่น่ะโหงแต่ปลาตัวปลาตัวน้อยน่ะบ่โหง
อืม
ปลาตัวใหญ่น่ะกินปลาตัวน้อยกินเป็นรอดพวกปลาปลานิ่นนะปลานิ่น
อ๋อ
ปลานิ่นได้ได้เบิดปลานิ่น
เอาตัวปลานิ่นแล้วสินะ
แต่ปลาตัวอื่นมันสิมีน้อย <laughs> พยายามที่ขยายพันธุ์เหมือนกัน
อืม
เนาะตามภาษา
อืม อืม
ตามภาษา
คนเลี้ยงปลา
คนเลี้ยงป่า
ห่วงปลาเป็นธรรมดาทุกคน อ่ะเดินทางกันจ้า
ว่าแต่เคยเล่ากินได้เลยบ่มีปัญหาถ้าจะกินก็
อืม
มีปัญญาเอามันนะบ่เท่านั้นแหละ
อื ม
<laughs> เพราะว่าปลามันส่วนมากมันถ้าตัวใหญ่ๆมันจะเอามันยากนะ
แม่แม่
เอาเอามันยากปลาตัวน้อยๆจะแย่งกินก่อนเวลาทิ่มเบ็ดไปอันดับแรกปลานิ่นมันจะกินก่อนปลานิ่นตัวน้อยๆอ่ะมันจะกินก่อน
มันรักเลย ปลาใหญ่มันสิ มันสิมีความสลาดในนั้นนึง
มันจะเลือกอาหารเลือกอาหารเลยเฮา จะใช้เหยื่ออย่างนั้น
เนาะเอาไปเบิ่งพุ่นแหละ ไปเบิ่งสิได้ปลาอยู่บ่เนาะ
เหยื่อตะกะแตนว่าไปคุบตะกะแตนซะก่อน
อืมพาเด็กๆไปคุบตะกะแตน <laughs> ไปเห็นเราว่าว่ามีสมาชิกอีกได้เหรอ สมาชิกตั้งสอง สองสองอย่างสองคนหรือสองตัว <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคน
โอ้มามันพัน
โอ้อ้าวบอกแล้ว <laughs> พันพิษบูอ๋อไปเบิ่ง
พันพี่บู ไปเบิ่งดูว่าพันพี่บูพี่บูมันจะเป็นยังไง
เออเห็นไอ้เพิ่น
มันจะมันจะหน้าตาขึ้นหลังอ่านบ้านเฮาอยู่วะ <laughs> พันพันพี่พันพี่บูอันน้อง TL-LT
ป้าไปเบิ่งกันจะเป็นจังใดลูกมาน้อยเนาะ
มันเหงาแล้วมั้ง TL ไม่
คันมันเนี่ย
พันมันพอเฮงกันละ
จะกอดจะหอมเนาะจนเหนียวอะ
เล่นลบในตาราง
เอออ๋อเลี้ยงอยู่แถวนั้นสิ ไปไปไปเบิ่งกันเลยสนะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อ่าเลือดหมูบ่ได้เอามาเฮ็ด
บ่
โอ้
เอาบุเอ็ดเนาะ
เอาเอาเป็นเกาเหลาธรรมดา
เมนู
เอาเกาเหลาธรรมดาเขาเปล่าก็ได้ครับโอ้มีมีมีข้าวขาหมูน้ำเอาอยู่บ่
อืม
นี่ขาหมูใหม่ๆเลยค่ะ
ขาหมูใหม่ๆเลยนี่
อ๋อใหม่ๆเลย
เอาข้าวขาหมูป่ะ
เอาข้าวขาหมูก็ได้
งาน
<laughs> ข้าวขาหมู
เอาขาหมูหนึ่งครับกินนี่โอเค
กินนี่
เกาเหลากับข้าวเปล่า
เกาเหลา ข้าวเปล่าครับผม
ค่ะ
โอเค
นั่งรอก่อนค่ะ
ประมาณนี้ทุกคน จะมีตำน้ำเด้อ เมนูตำเมนูยำ
เออโอ้ยท้องเสียกินไม่ได้หรอก
<laughs> ให้เบิ่งสิดอก <laughs> โอ้มีปลาแห้งไหม อ๋อมีปลาแห้งด้วย มัดหนึ่งยี่สิบบาท ป่ะเดี๋ยวรอทุกคน เดี๋ยวรอ มาแล้วเกาเหลาเนาะ
อืม
เกาเหลา
เกาเหลา
นะอ๋อน่ากินมากเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้า
ก็สวยกินก็กะปิ
เจ๊กับกะปิเนาะ
อืม อืมอืม
ใช้ชิมมึงเนาะนี่ <laughs> ตอนนี้ก็คือเฮากระทาข้าวขาหมู จะมาชิมอันนี้ก่อน โอ้มาแล้ว ว้าว นี่ขอบคุณค่ะ
อืม อืมอืม
ว้าว ข้าวขาหมูน่ากินมากเลย มา มาทุกคนมากินข้าวเที่ยงน้ำกัน นี่กับน้ำซุปทุกคน มาลุยกันเด้อ <laughs> ยืดแทนพี่จ้า
เอายันท้องเสีย
เออบุกินเลย เอา มาทุกคน กินข้าวน้ำกัน เสียดายเนาะใครคนใส่น้ำส้มสายชูเลย แล้วก็หมักพริกคนเต็มถ้วยเลย ก็เลยกินน้ำอะไร เราก็เลยกินแต่ข้าวขาหมูกระยาง เมื่อวานนี้ด้วยความที่ว่าท้องเสียทุกคน ท้องเสียก็คือแบบบ่ได้นอนเมื่อคืนเลยเข้าห้องน้ำเนาะ <laughs> ก็เลยกินอย่างบ่ได้จ้า กินได้แต่แนว บ่เผ็ด อืม เพราะว่าน้ำซุปแซ่บ
ผัก
อืม เป็นนะ อืมเผ็ดแท้
อืม
พริกพริกพริก
จ้า
อ่า
สดน้ำกันครับ
สดน้ำ
โอ้จมเลย
กินน้ำไม่ได้แล้วแบบนี้น่ะ
เออลืมไป ลืมให้เพิ่นท้องเสียโอ้เข้าอะ เป็นคนเปรี้ยวเนาะ
เปรี้ยวปะ
อืม
กินตัวเปรี้ยวเลยวะ <laughs> อ๋อ
เปรี้ยวส้มเป็นคนส้ม
อร่อยดีอร่อยได้ แซ่บแค่นอ
ยังไม่ได้สั่งหยัง
จีจัดอ่ะ
อืม
อ๋อเสียงสะเอะ
เสอะ
สะเอะสะเอะนะเจ้า
สะเอะเสียงสะเอะ
สะสะเอะ
อืมสะเอะ
ที่พี่กับห้องสะเอะคือกันเนาะ
อืม
โอ้ มาถึงแล้ว
เขาจะทุบทิมเนี่ยนี่โครงการมัน
เอาบ่
ทุบแล้วก็ถมดิน
อืม
นี่เริ่มทุบเลย
โอ้เรา เฮ็ดเวียกเลยนะ กำลังเฮ็ดเวียกเลย ทำงาน เดี๋ยวนะคือไอสจอเลย สวัสดีจ้า
ว้าย
ไอสจอดี
โครงการร้านอาหารสาวลาวเฮาสิเริ่มแล้วต้นนี้นะ โอ้
แซวกันดิ โอ้
สาวยมราชละ
ฮะ
เราจอมาเมื่อไหร่ ว่า
อ๋อ อุ้ย มาถึงแล้วบ้านไอดีฝนเคยลาว ตอนนี้ก็คือมาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า โอ้ยอันนี้ว่าหมานี่นะ อ๋อนี่หมาพิษบูแต่จะว่าเป็นหมาพิษบูนี่เหรอหมาพิษบูน่ะ นี่คือหมาพิษบูเหรอ
ไปในน้ำน่ะ
อื
มันดูดเข้าไปในน้ำ
อาบ้า อุ้ยเป็นอย่างคือซูคิโมะ <laughs> น้อง ย่าคือที่ปาดเด้อ โอ้มาน้อย หมาพิษบูแต่ว่าคือหมาบ้าน เห็นไหมน้องหมาตื่นเลยค่ะน้องหมาตกใจเลยโอ้กินข้าวของหมาน้อย เป็นลูกหมาทุกคน
อ้าวใช่ปะ
ฮะ ฮะ นี่อันนี้อันนี้อันนี้โอ้ มาทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบแดดเปรี้ยงเลย แดดเปรี้ยงมากเลย มานี่มานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้ว อืม อากาศร้อนแห้งทุกคน เดี๋ยวเราจะไป เอาตั๊กแตนทุกคน บอกว่าป่ามันจะกินเหยื่อประเภทใดทุกคนเนาะจะเป็นตั๊กแตนบอหรือว่าไส้เดือนเนาะทุกคน
ตั๊กแตน
จะไปกับพี่ปาดเหรอ ไปกับพี่ปาดเหรอ ไปกับพี่ปาดไหม
ไปใช่น่ะ
ไปเอาตั๊กแตนใส่ขวดไง ไปไหม
ใช่
มันแดดนะ แดดร้อนนะนั่งตรงนี้ไหม
เพื่อน
เพื่อนทัดทรงผมทรงใหม่ทุกคน
ปลา
สั่งพูดสั่งจ้า
ปลาจีนที่ดู
อืม
ปลาจีนแบบนี้
อย่าไปใกล้เด้อนี่อย่าไปใกล้หนองเด้อ โอเคไหม ห้ามไปใกล้ตรงนั้นเด้อ เดี๋ยวตกนะโอเคไหม
ใช่อะไร
ใกล้ตรงนั้นน่ะน้ำน่ะตรงที่มีน้ำอ่ะ ห้ามใกล้นะ ไปไปที่ป่านไหม ไปทุกคน ว่าจะไปซิดเบสนะจ๊ะ ต้องเบิ่งเพื่อนนำเนาะเดี๋ยวความที่ว่าเป็นอยากมานำทุกคน กันว่าตึกป่าเลยก็คือแบบ เข้าทางน้อง LT นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาจะมาคุบตัวตั๊กแตนกันดีกว่าสิมีให้อยู่บ่เนาะ หาเหยื่อก่อนทุกคน มาหาตั๊กแตน นี่ หนองเลี้ยงปลาของ ไอ้นิพนธ์ทุกคนนี่ อืมมีปล่อยน้ำลงน้ำ ปล่อยน้ำอยู่ตรงนี้ พูดนะ เอาเอามาแล้วบ่ มาแล้วบ่มาแล้วบ่เอาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนยังเพิ่นตกน้ำขี้ดื้อนะ <laughs> อยู่ตรงนี้ โอ้ถือเบ็ดมาเยอะนะ <laughs> ป๊าดถือเบ็ดมาเทแต่ว่านี่นะทหารน้อยนี่มันตัดทรงผมทรงทหารเนี่ยนั่งลงนั่งอยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหนนะโอเคไหม
ครับ
มามามานั่งลง sit down sit down นั่งลงนั่งลง นั่งลงโอเคห้ามห้ามนะห้ามห้ามเด็ดขาดนะ พี่ปัดจะไปหาตั๊กแตนแถวๆนี้แหละ ไปเดี๋ยวหาพี่ตั๊กแตนก่อน พี่ตั๊กแตนนี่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  นี่นี่เห็นแล้วไปไหนนะ ไปไหนอะนี่นี่นี่เห็นไหมหยุดหยุดหยุด หยุด เห็นไหมนี่ อาจิโร่ ตัวจิโร่น้อย
ที่โดนน้อยเหรอ
รู้จักจิโร่น้อยไหม
ใช่
นี่เห็นไหม
ที่
นี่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 
ที่โดนน้อย
นี่จิโร่น้อยนี่พี่บาทจะเก็บแบบนี้แหละพี่บาทจะเก็บแบบนี้แหละใส่ขวดใครใครขวดใครขวดใคร เออโอเคอัดไว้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 เร็วเร็วอัดไว้แรงๆโอเค ดีมากเยี่ยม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 เลย
อุ้ย
เอาหาก่อนทุกคนมาเนี่ยพอเดี๋ยวคุบมึงก่อนเอาแถวแถวโฮมนี่แหละมันต้องไปไกลได้
พี่พี่
เข้ามาร่มเลยเข้ามาเข้ามามันแดดร้อนเด้อ
มันนุ่งเขียวนี่แหละ
<laughs> เราจะได้กี่โตนี่ มัน
มัน มันได้
จู กระจู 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 ละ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  กระจู มันมาน้อยตลก
นี่เบื้องนี้ทุบกำแพง
ไปทุกคน เมื่อกี้ไปหาตั๊กแตน ได้ตัวเดียวนะ <laughs> น่าจะหมดสวนเราเนี่ยน่าจะมีตัวเดียวนี่แหละตั๊กแตนมันต้องมันมีนะมันแดดหอนเลยมันก็เลยมาขึ้นมา ไปเดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง อันนี้ผลเพื่อนเฮ็ดกำแพงทุกคน นะ เฮ็ดกับเพาะกำแพง เดินสายน้ำอีก สุดยอดอีหลีเราเนี่ย ไป โอ้ยเฮ็ดอย่างเกตน้ำพูดน้อยๆสร้างพูดสร้างจ้าเอาตัวตั๊กแตนไปโซย
เอา
ฮะโอ้เสียงยนต์บ่
เอาไปเอาผม
ฮะเสียงยนต์
โอ้
โอ้ โอ้มีหมากกล้วยนะ นี่นี่หมากกล้วยนี่ เห็นไหมมีกล้วยด้วย
เอานี่
เห็นไหม อ้าว
หาเยอะไม่ได้ครับว่าอาจนี้
อ๋อมีมะกล้วยนำนี่ เอาที่กินมะกล้วยบอก
จ้ะ
กินไหม
ที่ตับแล้ว
เอานี่
นะ
เนี่ย
ปัดปัดกอผักบุ้ง
มัน
โอ้เหมือนลิงน้อยเลย
ไอ้กอผักบุ้งให้มันกินอ่ะ
เอาบ่ตรงกระพักบุ้ง
โอ้อันนี้
ทำกำแพง
อันนี้เป็นเอสกับแพงมันอยู่สร้างร้านอาหารนั่น
อืม สาระอาหารบ่ เออบ่มีดอก
ร้านคาราโอเกะ
จ้าเอสวัสดีจ้า
นักร้องเหรอไม่ใช่เสื้อแขนยาวนักร้อง
สวัสดีจ้า นักร้อง
อันนี้นักร้องครับนักร้อง
อืม
ร้องได้ทุกเพลง
ร้องเลยคุณเพลง
อาทัวพี่น้องนะพี่น้องมาอีหลีใช้ร้านอาหารมาดีกว่า
โครงการกำลังว่าง
อันนี้บุญข้างหน้ากับเฮิรนนึงเฮิรนคาราโอเกะอันนั้นน่ะ
อ๋อเจ้าไปสาวเสิร์ฟแล้ววะ
เดี๋ยวผู้สาวเดี๋ยวผู้สาวนั่งไว้หม่องไหนเนี่ยแล้วพักกันขึ้น
โอ้ยเป็น
เหมือนคาราโอเกะ
เอาจะเป็นกาดแล้วเป็นกาดให้นะเนาะ
เป็นคนเป็นคนเช็คของว่ะ
โอ้
คนเช็คของกาดกาด
เช็คเช็คผู้สาวผู้สาวมาไหมนะ
อืม
วาย
ผู้ดำเช็ค
แล้วก็ยกหน้าที่ให้สจแล้วครับท่านสจเช็คว่า
อืม
หน่วยตรวจดิ
ตรวจ ผ่านบอนะ
อืม
โอ้เมื่อยเลยครับมาหลายคน
โอ้ มะกล้วยสุกแล้วละ
นะ เคยเล่ากำลัง ทุบอยู่ครับ
กำลังทุบเลย
ก็ความจริงกับจ้างกับจ้างได้แต่บอบอยู่ออกกำลังกายซื้อ
บ่มีเงินจ้างครับ
ว่า
จะไปว่า มันต้องว่าดูดีครับ
เขาจริงจ้าง
จริงก็บ่มีเงินจ้างครับ
เขาจริงจ้างไอ้จ้างได้แต่ผมมีเงิน
อืม โอ้ทุบกำแพง
แล้วก็จะเอาดินถมดินลงสามร้อยขั้นหมดละ
อ๋อทุบอยู่ตัวนั้น
อืม อืม
เลยทุบตัวนี้ ดินเรากวางด้วยนี่นะ กว้างมากเลย
อันนี้อันนี้พักยังไง
อันนี้ผักเหม็น
พักเหม็นบ่
แม่ผักเหม็น แกงเป็นหน่อไม้นี่ ทำไมแกคือแบบ <laughs> บ่เข้าห้องเลยดังนะ บ่เข้าห้องเลยเนาะเบิ่งหน้าหยุ่งนะ
ไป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 กลับบ้าน
อันนี้มากอย่างนี้ตาแซ่บแท้ กินได้บ่นี่
อันนี้บอก
มักมอนบ่
มะม่อนตัวนี้
มักมอน
มะม่อน
อ้าสม สมเนาะ อืมจำเกลือกิน
พูดห้องบักหาที่แก
อืม
เนี่ย
มักมอน
อันนี้เป็นตั้ง
แซ่บอยู่
ตั้งกูนั่ง
ไป
เปไปมัดเนาะโอ้ยนอน
เออเราไปเวที
โอ้ ตอนนี้ก็คือ เราติดรถไอ้ปิ่นนะจ๊ะ เราจะไปบิ๊กซีกัน
เออซื้ออันนี้
อ๋อ
ยังวะ
นี่ไม่หยัง
มันเป็นเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางอ๋อไปสะ ไป
ไป
อ๋อไอ้ปิ่นพามา
ฮะ
ร้าน เครื่องสำอาง ร้าน beauty shop ไป เอาทางไหนล่ะบัดที่นี้อีปาดหาบ่เห็นนะ อ๋อ
ปัดที่นูอะไร
ลงอะไร
ตลกนะ
ใช้เกือบจะนี้ไหมเหรอ
ถ้าเกิดตัวนี้
เออจะไหนก็ได้ ลงไหม
แอล ที แอล ที ลงมาได้เหมือนวะ ไปทุกคนเรามา Beauty Shop ก่อน ก่อนที่จะไป Big C ไป
ถอดรองเท้ากันแม่หนูน่ะ
อ๋อ
ไปถอดรองเท้าก่อน
ถอดตรงนี้ ป้า
โอ้ยจะเป็นเด็กแทน
โอ้ ป้าซอยนี้ก็ค่ะนี่ โอ้เอามาทางนี้ก่อนจ้ะ อ๋ออันนี้จะเป็นลิปสติกจ้า นี่จะเป็นโซนลิปสติก อืมมีเข็มกลัดด้วย เออ คันว่าเรื่องถึงคันว่าเรื่องถึงเครื่องของผู้หญิงทุกคนก็คือแบบหลายแหงนะอ่านด้วยความที่ว่าเฮาเป็นผู้หญิงเฮายังบ่ได้แต่งขนาดนี้ทุกคนเออบางอันก็บางอันก็จะบ่มีเนาะอืม
ใจบนเนอะ
อะไรจ๊ะ
ชิตกใจ
ชิตรงใจ ไม่ อันนี้จะเป็นทิชชู่เด้อ
อะไร อันนี้
โอ้มีตุ้มหูด้วย พี่ป๋าก็ดูสื่อๆแล้วพี่ป๋าบ่ได้เอานะว่าอันนี้มันตก
อะไร อะไรน่ะ
ของเล่นมั้งพี่ป๋าก็บ่รู้คือกัน อันนี้จะเป็นสอแต้มคิ้วด้วย สอแต้มคิ้วจ้า แท่งละยี่สิบบาทนะ
โอ้ ต้องเย็น
อืม ไปเลาะมึงก่อน
ที่บนสูง
อืมอันนี้จะเป็นบรา บรา ยินดีต้อนรับสู่ บิ๊กซีคำตะกร้า
ลูกสุดทหารมีบ่
ป้า สุดสวยแท้
เออ
อืม
นี่ใจใจ
<laughs> มีแต่สุดผู้หญิงเนาะ
มีแต่ชุดผู้หญิง
มาทุกคน ตอนนี้ก็คือเราก็มาถึงแล้วบิ๊กซีคำตะกร้าจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเราจะได้อีหยังแน่ทุกคนเนาะ อืม ก็เมื่อกี้ก็ไปร้าน beauty beauty shop ทุกคนก็ซื้ออ่า คอลลาเจนทุกคนคอลลาเจนเนาะมาชงกินเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะได้ผลหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็คือจะเป็น ชุดเสื้อผ้าของผู้หญิง ไม่มี
เจ้าบังเด้อ
มีดู
อ่านี่มาอยากได้ตัวนี้
มี
ไปไปไปทางคุณ
ค่ะ
นี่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 ทั้งที่ทั้งพี่สุดทหารค่ะ โอ้ตอนทรงผมทหารแล้วก็ยังใส่สุดทหารอีกได้อีกนะ
ไหม
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยแท้ ป้าเทนะวะ แล้วตัวนั้นก็หล่อนะ แล้วตัวนี้ก็เท แล้วตัวนี้เทกว่านะ
สุดทหารไปสุดทหารมีกางเกงตัวเดียวจนเน่าละ
อืมกางเกงทหาร โอ้เทแท้ว่า
เออเออใช้บุญ
เทแท้ ใส่ใส่ใส่มึงเนาะใส่มึงเนาะมึงเนาะ
ค่ะ
ใส่มึงเนาะใส่มึงเนาะ อ่า หล่อแท้ว่า
ไม่อะไร
ใหญ่มากเป็นทหารคักๆเลย
ไม่เป็น
โอ้มีสุดแบบนี้นะ นี่สุดวันลอยกระทงก็มีนะนี่ เท่แท้ เห็นไหมเอ้าเก็บไว้
เลยจะช
นี่เห็นไหมนี่ เอ้าอ่าอ่ะ มาเก็บไว้ไปซื้อชุดทหารดีกว่า
ดาดาดา
ดีใจ เอาทุกคนเดี๋ยวให้น้องๆซื้อชุดทหารก่อน
น้องเอาเอาน้อง
ทำอะไร เราอยากเล่นน้ำน้องอีก ล่าเล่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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุดจุดจุดเราจะได้อะไรดี อืม เดี๋ยวมาลองมาก่อนทุกคน จะได้เมนูอย่างน้อยนะ อันนี้คืออะไร ดอกจอกงัว ดอกจอก อันนี้จะเป็นเนื้อเนาะ เป็นเนื้อเครื่องใน มีกุ้งมึก นี่ อันนี้จะเป็นไก่ เนื้อไก่ อันนี้จะเป็นเนื้อหมู ทางนี้ซื้อเนื้อหมูจ้า
ไปไว้เฮ็ดให้
หมูเนื้อแดง
เที่ยวไปโรงเรียน
อ๋อ ไว้ให้น้องที่แอวเอาไว้โรงเรียน นี่ ตึงตึงตึงทางนี้ได้อะไรครับ ได้อะไรเนี่ย
อันนี้เอา
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ใช่
นี่แต่ของกินลิ้นทางเลย เออเอา
ทำอันนี้
เอาเอาที่ปาดหาบางก่อนโอ้มะเขือนี่กับเป็นตาเซฟอยู่เนาะ เลยอมลมแอมแหลมทุกคนน้องน้อยๆตะมุตะมิ ปะเดี๋ยว รอบังก่อนทุกคนคันได้อย่างแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกอีกทีนะจ๊ะ โซนนี้จะเป็นโซนโยเกิร์ตและก็นม